สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับสู่ช่องชีวิตสโตอิก วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องกิจวัตรตอนเช้าของคนที่ประสบความสำเร็จทำไมเช้าถึงสำคัญ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของวันถ้าเราเริ่มต้นดีชีวิตทั้งวันก็จะดีตามไปด้วย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก อย่างสตีฟ จ็อบส์ อีลอน มัสก์ หรือแม้แต่นักกีฬาอย่างคอบี ไบรอัน ถึงให้ความสำคัญกับเวลาตอนเช้า คำตอบคือเพราะพวกเขารู้ว่าช่วงเวลาแรกของวันคือช่วงเวลาที่มีพลังที่สุด แล้วเราควรทำอะไรบ้างในตอนเช้า วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเริ่มกันเลยครับ หนึ่ง ตื่นแต่เช้าชนะตัวเองก่อนชนะโลก คนที่ประสบความสำเร็จเกือบทุกคนมีหนึ่งสิ่งเดียวกันคือการตื่นเช้า ไม่ใช่แค่ตื่นเช้า เพราะจำเป็นแต่ตื่นเช้า เพราะเขาตั้งใจจะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด คอบี ไบรอันตื่นตีสี่เพื่อฝึกซ้อมบาสเกตบอล ทิมคุก ซี อี โอ ของ Apple ตื่นตีสามเพื่อเริ่มวันทำงาน ส่วนแจ็ค ดอร์ซี่ผู้ก่อตั้ง Twitter ก็ตื่นตีห้าทุกวัน ทำไมต้องตื่นเช้า เพราะเวลาตอนเช้าคือเวลาที่เรายังไม่ถูกรบกวนจากสิ่งรอบตัว ไม่มีอีเมล ไม่มีโซเชียล ไม่มีคนมากวนเราสามารถโฟกัสกับตัวเองได้เต็มที่ ลองถามตัวเองดูครับว่าถ้าวันนี้คุณตื่นเช้ากว่าปกติหนึ่งชั่วโมง คุณจะใช้เวลานั้นทำอะไรที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ สอง ดื่มน้ำปลุกร่างกายให้ตื่นเต็มที่ พอตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่คุณควรทำคือดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วใหญ่ ทำไม เพราะหลังจากนอนหลับมา หกถึงแปด ชั่วโมงร่างกายของเราขาดน้ำ การดื่มน้ำทันทีช่วยล้างสารพิษ กระตุ้นระบบย่อยอาหาร และเพิ่มพลังงานให้สมอง คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวในตอนเช้า เพราะช่วยดีท็อกซ์ร่างกายและเติมวิตามินซี แต่ถ้าไม่สะดวกแค่น้ำเปล่าธรรมดาก็เพียงพอ เคล็ดลับ วางขวดน้ำไว้ข้างเตียงตั้งแต่ตอนกลางคืน พอตื่นมาก็จิบน้ำได้ทันทีโดยไม่ต้องเดินไปไหน สาม ไม่อ่านโซเชียลมีเดียในหนึ่งชั่วโมงแรก นี่คือสิ่งที่คนสำเร็จทำกันเกือบทั้งหมดครับ พวกเขาไม่แตะโทรศัพท์ในหนึ่งชั่วโมงแรกหลังตื่นนอน เพราะอะไร เพราะสมองของเราเหมือนฟองน้ำ ถ้าเราเติมข้อมูลลบหรือเรื่องไร้สาระเข้าไปตั้งแต่เช้ามันจะส่งผลต่อทั้งวัน แทนที่จะเช็ค Facebook หรือ Instagram ลอง ใช้เวลาเช้าอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ หรือเขียนบันทึกจะดีกว่ามาก ลองท้าทายตัวเอง อย่าเปิดโซเชียลมีเดียจนกว่าจะออกจากบ้านได้ไหมครับ สี่ ออกกำลังกายสร้างพลังให้ร่างกายและจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจระดับโลก หรือนักกีฬาชื่อดังเกือบทุกคนออกกำลังกายในตอนเช้า มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กวิ่งทุกเช้า ริชาร์ด แบรนสันตื่น ห้าโมงเพื่อเล่นเทนนิส และเวทเทรนนิ่ง มิเชล โอบามาก็เล่นโยคะตอนเช้าเป็นประจำ การออกกำลังกายตอนเช้าช่วยอะไรบ้าง กระตุ้นการหลั่งเอนโดรฟินทำให้อารมณ์ดี เพิ่มพลังงานตลอดวัน ช่วยให้สมองปลอดโปร่งและตัดสินใจดีขึ้น ไม่ต้องหนักมากครับ แค่ยืดเส้นวิ่งเบาๆ หรือเล่นโยคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนาทีก็เพียงพอแล้ว ห้า ทำสมาธิหรือเขียนบันทึกตั้งจิตใจให้มั่นคง คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนใช้เวลาเช้า เพื่อทำสมาธิหรือเขียนบันทึก สตีฟ จ็อบส์นั่งสมาธิทุกวัน ออปราห์ วินฟรีเขียน journal ทุกเช้าเพื่อขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิต ไรอัน ฮอลิเดย์นักเขียนสโตอิกชื่อดังก็ใช้เวลาเช้าเพื่อทบทวนหลักปรัชญา ทำไมสิ่งนี้สำคัญ เพราะมันช่วยให้เราโฟกัสกับเป้าหมายและควบคุมความคิดได้ ลองเริ่มด้วยการนั่งสมาธิ ห้าถึงสิบ นาที หรือเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ สาม อย่างทุกเช้า คุณจะพบว่าชีวิตเปลี่ยนไปทีละน้อย หก วางแผนวันรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง คนสำเร็จไม่ปล่อยให้วันผ่านไปแบบไร้ทิศทาง พวกเขาวางแผนวันตั้งแต่เช้า อีลอน มัสก์แบ่งเวลาทำงานเป็นช่วงช่วง ห้า นาที บิล เกตอ่านหนังสือและทบทวนเป้าหมายระยะยาวทุกเช้า วิธีวางแผนวันอย่างมีประสิทธิภาพ เขียน สาม งานสำคัญที่ต้องทำให้เสร็จวันนี้ เรียงลำดับความสำคัญ ตั้งเวลาเฉพาะสำหรับแต่ละงาน เคล็ดลับใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ โฟกัสที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานที่ให้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด อ่านหนังสือหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ ลงทุนกับสมอง วอร์เรน บัฟเฟตต์อ่านหนังสือวันละ ห้าร้อย หน้า บิล เกตอ่านหนังสือสัปดาห์ละหนึ่งเล่ม มาร์ค คิวบานอ่านหนังสือวันละ สาม ชั่วโมง คนที่ประสบความสำเร็จไม่อ้างว่าไม่มีเวลาเรียนรู้ เพราะเขารู้ว่าความรู้คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ลองตื่นมาอ่านหนังสือ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก่อน เริ่มงานรับรองว่าสมองจะฉายแสงตลอดวัน แปด ทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ให้พลังงานกับร่างกาย อาหารเช้าคือมื้อสำคัญที่สุดของวันคนสำเร็จเลือกทานอาหารที่ดีต่อสมองและร่างกาย มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กทานไข่และผลไม้ทุกเช้า เบยอนเลือกโปรตีนเชคและสมูทตี้สีเขียว อาหารเช้าที่แนะนำ ไข่ โปรตีนสูง อะโวคาโด ไขมันดี โอตมีน ไฟเบอร์ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ สารต้านอนุมูลอิสระ หลีกเลี่ยงน้ำตาลและคาร์บแปรรูป เพราะจะทำให้พลังงานตกตอนสายๆ เก้า ฟังพอดแคสต์หรือเพลงสร้างแรงบันดาลใจ หลายคนใช้เวลาเช้าเพื่อเติมพลังบวกผ่านเสียง ทิมเฟอริสผู้เขียน The สี่ Hour Workweek ฟังพอดแคสต์ขณะออกกำลังกาย โทนี่โรบินฟังเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจก่อนเริ่มงาน ลองหากระดาษโน้ตสักแผ่น เขียนคำคมที่ชอบแล้ว ติดไว้ที่กระจกหรือเปิดพอดแคสต์พัฒนาตัวเองระหว่างแต่งตัวความคิดดีๆจะค่อยๆซึมซับเข้าไปในจิตใจ สิบ เริ่มงานสำคัญก่อน แปดโมงเช้า คนที่ประสบความสำเร็จไม่รอให้ถึงออฟฟิศถึงเริ่มทำงาน พวกเขาเริ่มงานสำคัญก่อน แปดโมงเช้า เพราะรู้ว่าพลังสมองสูงสุดอยู่ในช่วงเช้า ลองจัดตารางให้งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการตัดสินใจสำคัญทำในตอนเช้าส่วนงานรูทีนเก็บไว้ช่วงบ่าย เคล็ดลับ ปิดการแจ้งเตือนทุกอย่างในช่วงทำงานสำคัญเพื่อไม่ให้เสียโฟกัส ทั้งหมดนี้คือกิจวัตรตอนเช้าของคนที่ประสบความสำเร็จ ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที ไม่จำเป็นต้องทำทุกข้อในวันเดียว ค่อยๆ เริ่มทีละอย่างแล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง จำไว้เสมอว่า เช้าที่ดีเท่ากับวันที่ดี วันที่ดีเท่ากับชีวิตที่ดี ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จเริ่มต้นจากตอนเช้าวันนี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากชีวิตสโตอิก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ